หินกอง-โคราช M6 167 กิโลเมตร เปิดไม่ทันเทศกาลปีใหม่ 68 ทางหลวงปรับแผนเลื่อนบริการลุ้นสงกรานต์ปีหน้า ยังให้วิ่งฟรีช่วงปากช่องถึงโคราช 80 กิโลเมตรเหมือนเดิม อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมนะครับ เกี่ยวกับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 นะครับ สายบางปะอินถึงนครราชสีมานะครับ คืบหน้าถึงไหนแล้ว จะเปิดปีใหม่หรือไม่ ทันหรือไม่ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์รายงานว่า กรมทางหลวงหรือทล.ได้ปรับแผนการทดลองเปิดบริการ โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 หรือ M6 สายบางปะอินถึงนครราชสีมา ช่วงด่านหินกอง อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ถึงอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ระยะทางประมาณ 87 กิโลเมตร เฉพาะด้านซ้ายทาง โดยเลื่อนแผนจากช่วงเทศกาลปีใหม่ ไปทดลองเปิดให้บริการช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพ.ศ. 2568 แทนนะครับ เนื่องจากการก่อสร้างยังไม่เรียบร้อย หากเปิดให้บริการ ผู้ใช้เส้นทางอาจจะไม่ได้รับความสะดวกปลอดภัย กรมทางหลวงกำลังเร่งรัดการก่อสร้างงานโยธา ช่วงหินกองถึงปากช่อง ในส่วนของด้านซ้ายทาง ให้สามารถเปิดทดลองให้บริการได้ทันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพ.ศ. 2568 นะครับท่านผู้ชม เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนในเส้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือสายอีสานและภาคเหนือนะครับ ช่วยระบายการจราจรติดขัดบนถนนทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ ทำให้ประชาชนสามารถใช้ทางด่วนพิเศษระหว่างเมือง หรือมอเตอร์เวย์ M6 ได้ ตั้งแต่ช่วงหินกอง ถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมา รวมระยะทาง 167 กิโลเมตร จากระยะทางทั้งหมด 196 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ได้รายงานนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทราบแล้ว ปัจจุบันกรมทางหลวงเปิดบริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 หรือมอเตอร์เวย์ M6 ชั่วคราวฟรี ช่วงที่ก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ปากช่องถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ระยะทางกว่า 80 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ณ เดือนพฤศจิกายน 2567 การก่อสร้างทางวิ่ง M6 ทั้ง 40 ตอน ได้ผลงานรวม 96.779% จากแผนงาน 97.774% ช้ากว่าแผน 0.995% ก่อสร้างแล้วเสร็จ 32 สัญญา อยู่ระหว่างก่อสร้าง 8 สัญญา สัญญาที่ 1 สัญญาที่ 4 สัญญาที่ 5 สัญญาที่ 18 สัญญาที่ 19 สัญญาที่ 20 สัญญาที่ 21 และสัญญาที่ 23 นะครับท่านผู้ชม เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการปรับแบบต้องเสนอครม.อนุมัติวงเงินงบประมาณเพิ่มเติมและแก้ไขสัญญา รวมถึงการขอใช้พื้นที่ป่าไม้ โดยขณะนี้สามารถเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้แล้วนะครับท่านผู้ชม กำลังเร่งก่อสร้างคาดว่าก่อสร้างแล้วเสร็จครบตลอดสาย ระยะทาง 196 กิโลเมตร ตั้งแต่บางปะอินถึงนครราชสีมา ภายในปลายปี 2568 ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ ปีพ.ศ. 2569 นะครับท่านผู้ชม โดยจะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองวิ่งฟรีตลอดเส้นทาง ก่อนเปิดเต็มระบบเก็บค่าผ่านทางต่อไป สำหรับการดำเนินงานและบำรุงรักษา O&M ก่อสร้างด่านเก็บเงินค่าธรรมเนียมผ่านทาง 9 แห่ง ได้ผลงานสะสมอยู่ที่ 45% นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีด่านบางปะอิน ด่านวังน้อย ด่านหินกอง ด่านสระบุรี ด่านแก่งคอย ด่านมวกเหล็ก ด่านปากช่อง ด่านสีคิ้ว และด่านคามทะเลสอนะครับท่านผู้ชม ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิว มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช M6 นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับโครงการมอเตอร์เวย์หมายเลข M6 นะครับท่านผู้ชม โครงการทางพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 จากบางปะอินถึงนครราชสีมานะครับ มีระยะทางทั้งหมด 196 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม เปิดไม่ทันเทศกาลปีใหม่ เลื่อนไปเปิดสงกรานต์ปี 2568 แทนนะครับท่านผู้ชม เปิดให้วิ่งฟรีช่วงปากช่องถึงโคราช 80 กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ